สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น reaction ของการกลับมาครั้งแรกในรอบประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ
อ่าฮะ
กับ reaction KPOP นะครับ
ใช่
น่าจะเป็นวงแรกเลยแหละ ที่เรากลับมาทำ reaction อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
เพราะว่าเราเริ่มมีเวลาแล้ว
ใช่แล้วก็แต่ก่อนนี้คือเรื่องของปัญหา reaction KPOP ก็ต้องบอกว่ามันพบปัญหาเรื่องของ
ใช่
ถูก strike
ในบางค่ายนะครับ ในบาง
ในบาง
เกี่ยวกับ
ค่าย
ค่าย
ลิขสิทธิ์เนาะอ่าฮะ
มันเลยทำให้ตอนนี้พวกเราอะกลัวมาก
ต้องพยายามหลีกเลี่ยงก่อน แล้วตอนนี้คือเหมือนบางอันมันก็หายไปแล้วมันหมดอายุความไปแล้ว
ใช่ ทุกคนอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมคนอื่นอ่ะเขาทำ reaction กันได้ เพราะว่าปกติอ่ะคนอื่นทำอ่ะเขาจะแบบมี pause บ้างคุยกันบ้างระหว่างเพลงใช่
หยุดบ้าง
ใช่
ไหม
หรือเสียงเบาอะไรเงี้ย
แต่คือสำหรับพวกเราอ่ะคือเราอ่ะดูยาวมันก็เลยจะเหมือนการแบบมันโดนลิขสิทธิ์แบบไปเต็ม
ปล่อยยาวใช่
ไปโดดไฟล์เขามาแล้วมาลงอีกทีหนึ่ง
เพลง เอออารมณ์
อืม
มันก็เลย
ประมาณนั้น
คล้ายๆประมาณนั้น
เกิดปัญหาขึ้น
ใช
นะครับผมซึ่งมันก็เลยแบบว่าบางทีบางคลิปมันก็โดน
่
strike
ใช่
อืม
ทีนี้ปัญหาคือถ้าเกิดว่าโดน strike ครบ3ครั้งเนี่ยช่องก็จะปลิ
ใช่หายไป
วแบบ
หายไป
เลย
ไม่สามารถกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะ
เลย
เพราะฉะนั้นพวกเราจะทำอะไรต้อง
ครับก็เลย
save ตัวเองหน่อย
ต้องรอให้บางอันที่โดนเตือนมาเนี่ยมันหมดอายุความไปก่อนถึงมันจะแบบ
อือฮึ
ใช่
run กลับมาแบบเริ่มใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อืม
อันนี้ก็เลยพยายามกลับมาทำให้
อืม
แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะก็ต้อง
ใช่
อืม
ชี้แจงบอกผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับ
โดยเฉพาะค่ายของค่าย SM โดยเฉพาะของค่าย SM นี่คือหนัก
SM นะ
หนัก
มาก หนักหน่วงมาก
เราไม่รู้กันว่าช่องอื่นเขาไม่โดนนะ
อืม
ก็เหมือนที่โอบอกไงเขาแบบมี pause มีคุยบางคนก็เร่งเปลี่ยนเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไปจะเป็นอย่างนั้น พักช่องบอกว่าพักหลังช่วงเราโดนของ SM เยอะนะครับเยอะแบบเยอะมากจริงๆเลยต้องทำให้ต้องหยุดชะลอเรื่องของ
ใช่ มาก
K-pop ไปก่อนในช่วงนี้
ใช่
อืม
นะครับแต่เนี่ยก็เริ่มกลับมาได้นะเพราะว่าศิลปินวงนี้ก็คืออยู่อีกค่ายหนึ่งที่ไม่ใช่ SM
ครับผม
ก็เลยเอากลับทำได้นะครับผมกับค่าย
อ่าฮะ
Big Hit เป็นค่าย Believe
Big Hit เป็น Believe
เป็นค่ายลูกของ
ของ Big Hit
Big Hit อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ศิลปินก็คือวง ENHYPEN นั่นเองนะครับซึ่งศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยก็มาจากรายการ
ENHYPEN นั่นเอ ง
Survival ที่ชื่อว่า
Into the Island
Island นั่นเอง
ก็คือ Island
Island นั่นแหละที่คนรู้จัก
เอ้ย Into the Island คือชื่อเพลง <laughs> ชื่อเพลงรายการ
Island
เออ Island อ่ะ
Island นะครับผมซึ่งพวกเราก็มีการโอกาสได้ดูแล้วกิฟต์น่าจะยังไม่ได้ดู
ใช่
ยังไม่ได้ดู
กิฟอาจจะเห็นผ่านๆบ้างเพราะว่ากิฟอาจจะเห็น
แต่เนี่ย ดูมานั่ง
นี่ดูเออ
อ่าฮะ
ดูบางครั้งแต่ได้ดูไปแล้วพี่ก็ดูย้อนหลังจนจบไปแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยมีเมนได้กันไปแล้ว
ใช่ ใช่ เรียบร้อย
โอก็มีเป็น
น้องเจคนั่นเองนะครับ
กับอะไรนะ
เจคก็ซองหุ้นอะไร
นะครับอย่างพี่ก็จะมีซอนอูที่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
น้องซอนอู อ่าฮะ
นะครับกับแล้วก็เจ
อ่าฮะ
ก็มีเจเนาะส่วนกิฟเดี๋ยวจะพามาโดนตกตอนนี้แหละ พามาดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> ช่วยแนะนำด้วยนะ
ได้จ้าเดี๋ยวจะได้เต็มที่เลยนะครับผมซึ่งหนุ่มๆเขาก็เดบิวต์มาแล้วนะครับไม่ปล่อยให้รอนานเลย
อืม ครับผม
นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Given Taken
Give and Taken
ซึ่งจริงๆเพลงนี้มันปล่อยมาเกือบปีแล้วแหละแต่อย่างที่เราบอกด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเราต้องชะลอมาก่อน
ใช่ อืม ครับผม
วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยมา reaction MV ให้อีกทีหนึ่งแต่สำหรับ
ครับ
stage นี่คือเราดูกันไปแล้วนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าดูไปแล้วเพราะอดใจไม่ไหวหรอกปกติวงอะไรเดบิวต์มาเราก็ดูตลอดแหละ
อืม อืม
อ่าฮะ
หรือ comeback แล้วก็ดูตลอดแหละนะครับแต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาดู MV พร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
ครับผม
โอ
อ้าว
้ จงวอน
อันนี้จองวอนฮะ ทำไมน้องเลือดไหลอย่างนั้นล่ะลูก
จงวอนนี่เป็น leader
อ๋อ ถ้าดูจาก teaser มัน
เอาไปลีดเหรอ
เป็น lead เป็น leader เป็น center
แต่หน้าเด็กจัง
เด็กหมดเลยเนี่ย
เด็กทั้งนั้นเลย
อันนี้ฮีซึง
อันนี้ฮีซึง
อู้หายไปเลย
โอ้ยลูก
นี่ลูกพี่ปอนซอนู
ขอหัวหน่อยครับ
โอ้ยตาดุค่ะ
นี่น้องเจ
เจ
เจแล้วก็เจคอ่ะ หล่อมาก
หล่อมาก
คนนี้จำได้คนนี้จำได้
ใช่ไหม
เจคคือ
อันนี้ซองฮุน
อันนี้ซองฮุน
ข้างหลังเขียนว่า
เฟด
เฟด
ชุดดำแดงก็มีในนี้นี่นา
ใช่ โอ้
โดนล่าม
โดน
นิกกี้เหรอ
คือธีมมันเหมือน Twilight ป่ะดูตอน teaser อะ
ใช่ใช่ โอ้
นี่ตอนดูไลฟ์ชอบท่านี้มาก
แต่อันนี้เหมือนแบบ feel เหมือนบ้านพักเด็กกำพร้าเลยอ่ะ อันนี้เหมือน
โอ้ยฮีซึงเล่น feel ดีจัง หมายถึงแบบว่าบท scene แบบว่า scene ละครอะไร
จองวอนจองวอน
จองวอนเนี่ยพูดเต้นแรง เอ๊ะอันนี้อยู่นอกบ้านคนอื่นอยู่ในบ้านโอ้
ยลอยได้
นิกกี้ นี่นิกกี้เต้นเก่ง เฮ้ยมันดูแบบหลอนๆเนาะ
ซอนอูกับจองวอนเหรอ
ซอนอูจองวอนโอ้ยอย่านะ โอ้
เก้าอี้โยก
เก้าอี้โยกด้วยอ่ะทำไมมันหลอนๆนะ
เมื่อสักครู่นี้คือจะจูบหรือว่าจะกัดคอ
น่าจะกัด
เราว่ากัดคอ
น่าจะกัดคอ
อุ้ย
อุ้ยมันคืออะไร
โหชุดดำ
เล่นใหญ่อยู่นะ <laughs> ความลูกไปคิด
ใช่ครับพี่ฮิต โหคุณเจคหล่อมาก
ชุดนี้หล่อมากสีดำโอ้อย่าแรบลิ้น โอ้ยท่านี้เท่เนาะ โหฮีซึงลองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันเมื่อกี้เหมือนย้อนเวลาเลย เหมือนแบบเป็นภาพแบบว่าในอดีตอ่ะ
โอ้ยิงยิงปุ้ง
มีค้างคาว
ข่าวด้วยนะ
ชัดแล้วแหละว่าน่าจะแวมไพร์นี่แหละ
เพราะอันนี้มันช่วงเวลากลางคืน อันนี้เหมือนอยู่ในบ้านเลยบ้านที่บอก
น้องเขาอ้าปากเลยเมื่อกี้ ซอนอูอ่ะ เขาชอบท่านี้เลย อุ้ย
อุ้ยอันนี้ดี
เต้นได้เฉย เออชอบท่าจบเลย หุยหุยดูมากเลยอ่ะ
หุยทำไมดู
อย่ามองพ่อนะสิ
ลูกจะกัดคอปะเนี่ย
มาจ่ายอมให้กัดเลย
<laughs>
อันนี้ feel มันหนังฝรั่งเนาะ
เออมันหนังฝรั่งแอนนาเบลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมานั้นน่ะ
ทำไมมองแบบนั้นนะลูก
เฮ้ยเคี้ยว
เอ อ เออมีความ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มีคงมีเขี้ยว
เป็นไงล่ะพี่คิดเป็นเล่นใหญ่ปะล่ะ
เป็น story
หล่อ
<laughs> หล่อปะล่ะ
<laughs> บอกได้คนเดียวว่าหล่อ
หล่อ
หล่อทุกคนเลย
หล่อเนาะ
เออ
อย่างที่บอกว่ามีความ Twilight และเพราะว่าจงวอนตอนสุดท้ายที่หันมายิ้มแล้วก็
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มี
เออ
แยกเขี้ยว
เขี้ยวเออ
มีเขี้ยว
หนึ่งที
มีเขี้ยว
เพราะว่าจริงๆเราเห็นตั้งแต่ในตัว trailer กับ teaser แล้วเนี่ยมันจะเป็นธีมตั้งแต่ต้องเรียกว่าอะไร
เอ อ
trailer เพราะธีมมันดูแบบเป็น Twilight อยู่แล้วเพราะแบบว่ามีแบบอยู่ในป่ามีแบบว่าห้อยหัวลงมาเหมือนเวลาค้างคาว
อืม อืม ค้างคาว
อ่
นอน
เวลานอนใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เออแล้วแบบมันก็จะมีซีนที่เขาแบบเดินไปเจอพระอาทิตย์แล้วแบบว่ามันแบบเหมือน
าฮะ
ไอขึ้น
ตัว เออไอมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบที่จังหวะแบบเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
เออ เออ ใช่ใช่เหมือน Twilight เลยแล้วก็ในซีนบ้านที่อยู่ด้วยกันอันนี้ไม่รู้สึกอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่รู้สึกเหมือนเป็นบ้านรับเลี้ยงดูเด็ก
อืม
เด็กกำพร้า
ประมาณหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เนาะเออประมาณ
เออรอ feel
ใช่
หนึ่ง
ประมาณนั้นนะแล้วเหมือนแบบเป็นเด็กเป็นเฉพาะแค่กลุ่มเด็กที่มี something อะไรบางอย่าง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
หรือไม่รู้ว่าจองวอนมีแค่คนเดียวหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อ่า แต่ว่าน้องซอนอูไงมีซีนที่ซอน
เออซอนอูก็หันหน้ามาแล้วก็
ก็คือตอนแรกอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
หรือว่าซอนอูไปกัดคอจองวอนแล้วจองวอนก็เลยติด
เออ ตอนแรกก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าตอนแรกเนี่ยจงวอนอะยัง
นี่หรอ เออ
แล้วก็มาโดนซอนอูเนี่ย
กัดอีกทีหนึ่งใช่ไหมที่ตอนที่เขานั่งมองแล้วเขาแบบจะกัด
เออ นั่นน่ะสิ
อ่าอ่าอ่าใช่
เออ
แล้วซอนอูไปติดตอนไหนวะ
นั่นน่ะสิเนี่ยเพราะว่าดูเพราะว่าซอนอูมาแบบซีนหน้าดุตั้งแต่ซีนแรกเลยเห็นไหมตอนที่คนหายวับไปเหลือคน
ใช่
อ่าใช่ใช่
เดียว
อ่า
เออคือซีนหน้าดุมาแต่อันแรกดูเหมือนเขาเนี่ยแหละตุแบบว่าเป็นคนแบบ
ต้นเป็นต้
ต้นต้นน่ะของอันเนี้ย
นเหตุใช่ไหมเป็นแบบ
เออแต่คือไม่แน่ใจนะคืออันนี้คือเราเดาคือความ Big Hit อะเขาจะมี story ใน
story ของเขาใน
ใช่ใช่ใช่
ทุกวง
MV
ใช่
เลย
เออ
อะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
เอออันนี้ไม่มีสิทธิ์นะ
อืม
เออ
แล้วมันก็จะมีซีนที่แบบว่าจองวอนอยู่นอกบ้านคนเดียวที่แปะกระจกแล้วก็มี
แล้วเห็นคนอื่นอยู่ในบ้าน
เออมี
เอออยู่ใน
ใช่ไหม
คนอื่นอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเออแต่เนี้ยชอบซีนสุดท้ายมากที่แบบว่าหันมามองกล้องแล้วก็แบบว่าเออมีเขี้ยวเออซาวด้วย
บ้าน ซาวด้วยไง ซาวแม่งแบบ
เออแบบว่า
แอนนาเบ
บิวเออบิวน่า
เออ
ลอะแอนนาเบลนั่นน่ะ
กลัวใช่
เออมันแอนนาเบลอะ เออ
เล่นเล่นอะไรเงี้ยนะเป็นเพื่อนกันแล้วก็หันมาก็แยกเขี้ยว
อะไรเงี้ย เออ
อันนี้ดีแล้วก็ส่วนของท่าเต้นที่เราบอกคือเราได้มีโอกาสดู
อ่า
stage ไปแล้วก็ต้องบอกว่าชอบ
อ่าใช่ อืม
เราชอบพี่ชอบท่าเนี้ยท่าที่ลูกพี่นั่งเงี้ย
ท่าที่เป็น ต่อกันแล้วก็เลื้อยขาใช่ไหมเป็น
เออ
wave เออ
ที่เป็นนิกกี้กับเจคเอ้ยไม่ใช่นิกกี้กับซองฮุนที่จะยืนพินหลังให้กันอะ
สองฮุน ใช่
แล้วก็แบบอะไรเงี้ยชอบลูกทำท่าเนี้ยสามรอบเลย
อืม โอ้ย stage ไอ stage อะไรนะ MMA ล่าสุดไงที่
เมลอนเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่สิ MMA สิ
อ๋อ
เอามาม่า
มาม่า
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 อ่า
ถ้ามาม่าเนี่ยก็คือเสร็จล่าสุด
มาม่าคือเมื่อวาน
ใช่
ใช่ใช่
อ่า
ที่ซองฮุนเนี่ยเล่นอะไรนะเหมือนโรลเลอร์เบดที่เขาเป็นนักไอสเก็ตใช่ไหมอันนี้ก็คือเล่นโรลเลอร์เบด
เธอเรียกเขาว่าอะไรนะซองฮุน
อยู่เลออนไอ
Yuri on Ice เพราะว่าน้องเป็นนัก
นักไอสเกต
ไอสเกตอ่าฮะ
สเก็ตเคยมาแข่งที่เมืองไทยด้วยนะมีคลิปอ่
อะไรอย่างงี้ ใช
ใช่ใช่ใช่
ยู่
เออ
น้องก็จะเก่งเรื่องเนี้ย
อืม
นะครับนั่นแหละ
สวยมากละของมาม่าสวยมากแล้วก็แบบมีโซโล่อะไรด้วยอืม
มีโอกาสได้ดูแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เราทำ react นะเราได้ดูแล้ว
ดูไปแล้วดูไปแล้ว
<laughs> บอกเลยว่ามาม่าเมื่อวานดูทุกวง
ดูทุกวง
จนจบทุกวง
บอก ไม่ต้องบอกอย่างนี้ฝั่งเคป๊อปทุกคนไม่ต้องห่วงเรา
ดู
เราไม่เคยพลาดอยู่แล้วไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
อะ ไม่เคยพลาดสักวงจริง
ใช่
ไม่เคยเล็ดลอดสายตาเราไปได้เลยสักวง
ๆวงแบบเล็กวงน้อยวงเล็กวงน้อยคือดูหมด
ดูหมด
ใช่
อืม
ดูยัน backup อะ backup backup แต่ชุดอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้เรา
ใช่
reaction แล้วเพราะเราดูไปหมดแล้วมีแค่
เออ
MV นี่แหละที่เราเก็บเอาไว้เพื่อจะมาทำตอนหลัง
ใช
อืม
แค่นั้นเองนะครับก็มาดูรายละเอียดเป็นยังไง
่
ครับผม
นะครับส่วนของเพลงเนี่ยพอฟังอ่ะก็เคยรู้เลยว่า
อ่า
Big Hit
อืม
ใช่ คือเพลงมันจะมีความคล้ายกับของทั้งตัว BTS ด้วย
แล้วก็ T by T
แล้วก็ตัวของ T by T ด้วย
อ่าฮะ
ใช่
เออสไตล์เพลงก็จะเป็นแนวนั้นแต่เราคิดว่า
ใช่ใช่
story นี้มันยังไม่จบ เราคิดว่ามันจะต้องมีเพลง
มันต้องมีอีก
เออน่าจะมีเรื่องต่ออีก
ต่อจากเพลงนี้อีก
เพราะมันทิ้งที่จองวอนตอนที่หันหน้ามาแล้วแยกเขี้ยวไง
ใช่
ใช่
ก็เลยคิดว่าเพลงต่อไปซึ่งคิดว่าเพลงต่อไปก็เดี๋ยวคงออกมา
อ่า อืม
ไม่นานอ่ะ
ไม่นานเราว่าไม่นาน
เพราะต้องมาต่อ story นี้ต้องมาดูต่อว่า
อืม
story ของ MV เขาจะเป็นแบบรูปแบบไหนกัน
อืม
ใช่ใช่
ต่อน่าติดตาม
สุดท้ายแล้วนี้แล้วก็ยินดี
ครับ เดี๋ยวขอพูดถึงนิกกี้นิดนึง
ว่า
เดี๋ยวแฟนคลับนิกกี้
เออ
<laughs> หาว่าไม่พูดถึงน้องเลยนิกกี้เนี่ยเป็นเด็กที่ต้องบอกว่านิกกี้หล่อขึ้นเยอะมาก
เออ อืม มาก
จากตอนรายการไอแลนด์
ใช่
ใช่ส่วนเรื่องความสามารถอะเรื่องเต้นอะ
โอ้ยอย่าได้ห่วงกับคนนี้
คือเอาจริงๆพี่ชอบนิกกี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่รู้ข่าวเลยว่าน้องเคยไปเต้นในคอนเสิร์ตของ
<laughs> อืม
SHINee
อ่า
เพราะว่าน้องชอบ SHINee มาก
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ไปเต้นในคอน SHINee เลยนะเป็นเด็กที่ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งจังวะ
มาก
แล้วก็ตอนดูรายการไอแลนด์นะรู้เลยว่านิกกี้เก่งสุดๆเพราะว่าสามารถแกะท่าเต้นได้เพียงแค่การดูแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น
จริง เหมือนหยอดเหรียญจึงเอาเพลงนี้เอาท่านี้
อืมแสดงว่าเขามีพรสวรรค์จดจำท่าเก่ง
ใช่
ใช่
ถูก
ฉันอยากได้คนคนนี้มาอยู่ในวงฉัน จริงเขาแกะท่าเร็วมากแล้วเคลียร์มากเต้นเร็วมาก
<laughs> เออแบบใครก็ได้มาช่วยฉันหน่อย
อะไรนะแม่โอเหรอเอาออกไปฉันไม่ให้อยู่ในวงแล้ว
ใช่ ไม่ ไม่ไม่ ให้น้องมาช่วย <laughs> มาช่วยเรา
นิกกี้นี่ใช่คนที่ผมสีสีเหลืองๆ
ที่ลอย
ผมสีทอง
หรือเปล่าอ๋อที่
จะมี
ที่รอ
คนที่ลอยๆ
ที่
อยู่อ่ะ
ใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ลอยเออ
น้องท่านคนนั้นแหละน้องคนญี่ปุ่น
อ๋อโอเค อ่าแสดงว่าอ่าใช่คนเดียวกับที่คิดอ่ะ
อืม
คนนั้นแหละน้องหล่อขึ้นเยอะ
อืม
อือหือ
ที่บอกน้องหล่อขึ้นเยอะหล่อขึ้นเยอะ
ในงานมาม่าเนี่ย stage solo ด้วย
รู้ใช่ไหม
อ่าใช่
ได้แบบดึงศักยภาพออกมาให้ทุกคนเห็นอย่างแบบเต็ม
อืม
อืม
เต็มที่
ที่มากขึ้น
ได้ปล่อยของอือ
อืม
ได้ปล่อยของ
หืออ่า
นะครับพูดหมดทุกอย่างแหละทุกคนหมดแล้วแหละโอ้เหลือคุณเจไม่พูดไม่ได้
คุณเจจริงๆคุณเจนี่คือ
เดี๋ยว คุณเจไม่พูดถึงไม่ได้เดี๋ยวโกรธเพราะคุณเจแหละจริงจังมาก
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่เราดูรายการมาเราจะรู้เลยว่าเจเนี่ยใช่เป็นคนที่ทำอะไรจริงจังแล้วก็เราจะให้กำลังใจแบบว่าเขาเรียกว่าเอาใจช่วยเขาตลอดเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเขาตั้งใจมากจริงเขาแบบ
เป็นคนทำอะไรจริงจัง แล้วก็อย่างที่โอบอกว่าเขาเป็นคนทัศนคติ
เออแบบดีเออ
ดี ดีมาก
ทำอะไรคือเขาตั้งใจเขาตั้งใจทำเขาเห็นใจคนอื่นตลอดอะไรเงี้ยเออ
จริง
เราแบบเราแต่จริงๆอ่ะเราอ่ะชอบซีนในตำนานของเขามาก
อันนี้ใช่ไหมนี่ก็คือใน่รายการแลจะมีฉากที่เหมือนเพื่อนเขาถูกคัดออกใช่ไหม
ใช เออเอาถูกคัดออก
แล้วเขาจะแบบ
เสียใจ
ร้องไห้นะอย่าไป
อย่าไป นี่คือซีนที่เราชอบที่สุดของเขาอะ
ใช่แล้วก็โดนเจตกแบบสุดปัง
แล้วคือทุกคนในรายการก็คือบอกว่าเนี่ยคือตำนานของไอร์แลนด์
อย่าไปอย่าไปจากฉันเลย ใช่ตำนาน <laughs> อย่าจิตอย่าได้หัวอย่าเลยภาพทุกคนเลย ตอนแรกได้เล่าให้ฟังก็ไหนจะเป็นยังไงคงไม่เท่าไหร่หรอกพอดูปุ๊บ
เออ เออ
สุดปังนั่นแหละคุณเจ
นั่นแหละเจเออ
นั่นแหละเชื่อแล้ว
เชื่อ
ว่าเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน
อืม
เออเออเออ
จริงจังในทุกๆเรื่องก็เลยทำให้รู้สึกเอารักเขาแล้วก็จริงๆก็รักทั้งวงทุกวงทั้งวงแหละ
อืม ใช่
ทั้ง7คนเขาแบบเก่ง
อืม
เขาเก่งจริงๆอ่ะนะครับ
อย่างเจคด้วยลืมพูดถึง main ตัวเองด้วยน้องเจคน้องเจคคือ
เจค
เจคเนี่ยดูเหมือนเด็กที่ไม่ค่อยเก่งตอนแรกแบบว่าแต่น้องมีความตั้งใจมาก
มากจริง
น้องเต็มที่กับทุกอย่างเวลาให้ทำ stage อะไรน้องจะตั้งใจมากเออ
ตั้งใจทำ
จนวันนี้ก็แบบโอเคน้องได้เดบิวต์แล้วแล้วก็แบบดีใจด้วยอะไรอย่างนี้เออแล้วก็อยาก support น้องๆต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
นะครับมีคนหนึ่งไม่พูดนะฮีซึง
ฮีซึงท่านเทพแห่ง Big Hit เด็กฝึก Big Hit อ่ะ
เป็นอันดับหนึ่งหรือไม่หรอใช่ไหมคนนี้
ใช่เขาเป็นอันดับหนึ่งของเด็กฝึก Big Hit ที่แบบว่าเก่งมากหลายด้าน
อันดับหนึ่งเด็กฝึกกันนะ
อีซิง
ไม่ว่าจะเป็นเต้นร้องหรือแรปอะไรอย่างงี้คือฮีซึงได้หมด
เป็น all rounder อ่ะ
เออ all rounder จริง
เก่งทุกด้าน
เก็บหมด เก็บหมดจริงจริงแล้วเหมือนเป็นพี่ใหญ่ของวงด้วยมั้งใช่ปะเพราะตอนรายการไอแลนด์ก็เหมือนกับเป็น
ใช่ เป็นแบบดูมีเขาเป็น
จุดศูนย์รวมของน้องๆทุกคนอ่ะ
เออมีความเป็นวุฒิ
ผู้นำเหรอ
เป็นผู้นำใช่เพราะเขาอายุเยอะสุดไง
ผู้นำใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นอืม
เป็นผู้ใหญ่สุดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบประสบการณ์เยอะ
อ่า
จัดการอะไรได้ดี
ใช่
แล้วพอได้มาอยู่ในไอแลนด์นี่ก็เชื่อว่าไอแลนด์นี่น่าจะไปได้ไกลเลยแหละเพราะว่าฮีซึงด้วยส่วนหนึ่งเลยนะ
อืม อืม ครับผม
ครับผมโอเคอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ
อืม
reaction เพลงTaken Given หรือว่า
อ่า
Given Taken
Given Taken
Given Taken อ่า
Given Taken นะครับจากหนุ่มๆENHYPEN นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ
อ่าฮะ
enjoy แล้วก็สนุกไปกับเรานะครับ
ครับผม
ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ได้นะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ